สองตัวเลยครับผม ตัวแรกครับ ตัวแรก ตัวสอง โอ้โห เหี่ยอีกซะเนาะ สองตัวครับ โอ้ นี่ครับตัวหนึ่ง นี่พี่น้องครับ น้องเห็นบ่ครับผม ตัวที่สาม อีกตัวหนึ่งครับผมพี่น้อง ตัวที่สี่ครับ โอ้ เหี่ย เหี่ย สี่ตัวแล้วครับ นี่พี่น้อง ตัวที่ห้า ตัวที่ห้าครับ พี่ครับพี่ มีอีกแล้วครับ อ้าย เดี๋ยว กินกัน ตัวที่หก ตัวที่หกครับผมพี่น้อง เจ็ดครับผมพี่น้อง นี่ตัวที่เจ็ดครับ ชบ ดีครับผม ไต่งอมๆ อยู่นี่ครับ ตัวที่แปด ตัวที่แปด แปดตัว แปดตัวแล้วครับผม โอ้ ตัวที่เก้าครับผม ตัวที่เก้า พี่น้อง ตัวที่เก้าครับ นี่พี่น้องเห็นไหมครับ ตัวที่เก้าแล้ว อึ๊บ เก้าตัวแล้วครับผม ใกล้จะได้ 10 ตัวแล้วครับ เก้าตัวแล้วครับผม โอ้ ครบแล้วครับ ครบเป้าแล้วครับผม 10 ตัวก่อนออกเมือครับผมพี่น้อง นี่ 10 ตัว 10 ตัวพอดีครับ สวัสดีครับ ผมพี่น้องบ่าวบอยคนไชแชนแนลครับ ทำพี่ละ มื้อนี้ล่องเข้าป่าเข้าดงครับผมพี่น้อง ล่องเข้าป่าเข้าดงเบิ่งครับผม มาไต่แมงจีนูนครับผมพี่น้อง เบิ่งครับผม เห็นเขาเจ้ามาไต่อยู่ครับ เขาเจ้ามาไต่ เขาเจ้าก็ได้บ่หลายครับ แต่ละ 30-40 โตครับผม แต่ว่าบ่าวบอยกับพี่ห้อยดินนะครับ มาลองเบิ่งครับมื้อนี้ว่าสิได้พบปนบ่พี่น้อง เห็นตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง ครับ นี่ครับ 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 โอ้ โอ้ ตกเหรอ ใช่เหรอ ตัวนี้นะครับผม จีนูนมนครับ จีนูนมน คุณปอมก็มีครับผม กะปอมครับ กะปอม กะปอมอีหลอดครับ บ่เอาครับผมพี่น้อง ครับ จีนูนครับ แมงจีนูน แมงจีนูน จีนูนครับผมพี่น้อง เป็นตัวนี้แหละครับผมพี่น้องครับ สองตัว สองตัวครับผมพี่น้อง เห็นแล้วครับผมพี่น้อง นี่ จีนูนครับ จีนูน จีนูนครับ ตัวแรกบินตกลงนี่แหละครับผมพี่น้อง สิเห็นบ่บุพี่น้องเอ้ย หมุนไว้จะได้สำคัญภายในตกลง มิดจีรีพี่น้องเอ้ย พ้อสองตัวได้ตัวเดียวครับ พี่น้องเห็นอีกแล้วครับ พี่น้อง พี่น้อง เห็นปะครับผม นี่ครับผม อีกตัวหนึ่งเห็นแล้วครับ ใกล้ๆ กันเลยครับผมพี่น้อง ใกล้ๆ กันเลยครับ นี่ จีนูน แมงจีนูนครับ ครับ สามตัวแล้วครับผม จีนูนมนครับ พ้ออีกตัวหนึ่งแล้วครับผมพี่น้อง ครับ จีนูน แมงจีนูนครับ เดี๋ยวหล่นครับผมพี่น้อง มันอึดครับ ฟ้าวจับพี่น้องเอ้ย ฟ้าวจับครับผมพี่น้อง จีนูนอึดครับผมช่วงนี้ครับ ครับ เดี๋ยวมาเห็นตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้อยู่สละ ใช่ละพี่น้อง เอานี่เลยครับ นี่ เบิ่งอีกครับผมพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ นี่เด้อครับ นี่ครับผมพี่น้อง เห็นอีกตัวหนึ่งแล้วครับผมพี่น้อง โอ้ ครับ จีนูนครับ แมงจีนูน แมงจีนูน สองตัว สองตัวพี่น้อง สองตัว เอาตัวนี้ก่อนครับ อู้ เสร็จ เดี๋ยวเจอตัวนึงแล้วครับผมพี่น้อง ตัวนึงครับ คือจั่งแมงจีนูนมันตกใส่มือบ่าวบอยบ่พี่น้อง เมื่อกี้ครับ บ่ได้เบิ่งครับผม ว่ามันมีสองตัวส่ำนี้ครับ จีนูนมนครับผมพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง เห็นอีกบ่ครับผมพี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งซอยกันครับผม ปล่อยในกระบังกันครับ ต้นหาต้นเตี้ยๆครับผม เอาไม้มาบ่ได้ใช้ประโยชน์เลยครับผม ดีดีครับตัวนึงพี่น้อง นี่ดีดีขนาดครับ พี่น้องเห็นไหมครับ จอมดีครับ จอมดี มันครับผมพี่น้อง ปกติอยู่นำกกแกกกจิกจังซี่แหละครับผมพี่น้อง ต้นจิก ที่นี่กกจิกยังบ่ทันได้ป่งปานใดครับ ต้องกกจิกป่งหลายๆครับผมพี่น้อง โอ้ สนุก หาแมงจีนูนครับผม นี่พ้ออีกตัวหนึ่งแล้วครับผมพี่น้อง บางโตก็ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง บางโตก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ โอ้ สองโตครับผมพี่น้องครับ สองโต สองโตเลยครับผมพี่น้อง เอาออกครับผม คันบ่ซั้นเพิ่นสิ โอ้ ได้อยู่ครับผมพี่น้อง ตกใจหมด นึกว่าหลุดมือครับ พี่น้องครับ ก็ยังบ่ทันได้ออกครับ จีนูน พ่อบอยเห็นอีกแล้วครับผมพี่น้อง นี่พี่น้องครับ พี่น้องเห็นไหมครับ นี่ครับผม ตัวจีนูนครับ ชึบ เห็นอีกแล้วครับผมพี่น้อง นี่ครับ จีนูนมนครับผมพี่น้อง บ่ว่าแต่จีนูนมนครับ แขนมือกะมนครับ อันนี้เอาฝุ่นลงหน้าครับ เบิดมื้อพี่น้องเอ้ย หกเจ็ดรถอีแต๊กครับ พอสิแล้วครับ ใส่หน้าครับ นี่ เบิ่งครับผมพี่น้อง เบิ่งนำกันครับ ลุ้นนำกัน นี่เด้ครับ โอ้ย ตัวหนึ่ง นี่แหละครับผม ใกล้ๆ ตัวนี้ นี่ครับผมพี่น้อง โอ้ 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 นี่เดี๋ยวนะครับ จีนูนมน จีนูนมนครับ ปล่อยอีกแล้วครับผมพี่น้อง เจออีกหนึ่งตัวพี่น้องเอ้ย ครับ มนๆ ครับผมพี่น้อง นี่ครับตัวนึง เดี๋ยวนะครับ พี่น้องเห็นไหมครับ นี่พี่น้อง อ๊บ ส่องไปอีกเรื่อยๆ ครับผมพี่น้อง เก็บไปเรื่อยๆ ครับ สิพอได้ป่นอยู่ดอกครับ ลุ้นกันอีกครับผม อีกแล้วครับผมพี่น้อง ครับ เห็นบ่ครับผมพี่น้องครับ พี่น้อง มือก็ได้ โอ้ย ทันได้อาบน้ำครับผม ขนฝุ่นหมดมือ ใส่นอบาดนี่พี่น้องเอ้ย นี่เลย หลุดมือพี่น้อง หลุดมือ หลุดมือครับผม พี่น้องเห็นอีกแล้วครับ
ใส่ลองเอาขี้นูนใส่เบิ่งหนา เอาขี้นูนใส่ ลองเฮ็ดผ่านปึ๊กปึ๊กปึ๊กไปจังซี่เบิ่ง เฮ็ดมือไป เอาลงมาหาขี้นูน นั่นมันเป็นขาวๆ จุกโผกออกไป
เออ มันก็ต้องซูมก่อน มันปรับก่อน ใส่ของเจ้าอ้าย ใส่ เอาลงมาอีก <laughs> ลงมาอีก <laughs> ผมพี่ห้อยดินครับผมพี่น้อง
อับอายซาวอยู่พี่น้อง
พี่ห้อยดินที่อีสานครับ ของบ่าวบอยครับ ของบ่าวบอยครับผมพี่น้อง ประมาณ 30 นี่นะพี่น้อง บ่ได้หลายปานใดดอก ประมาณ 30 โตนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นเห็นดีดีพี่น้อง บ่าวบอยเห็นตัวหนึ่งแล้วครับ เอาก่อนครับผมพี่น้อง นี่ บินครับ บิน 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 เพิ่นบินนะ เห็นแสงไฟบ่ได้ครับ จอบถ้าบินถ้าตกอย่างเดียวครับ พี่ห้อยดินที่อีสานครับ ย่างมาพ้อกันจะได้ คนละเกียร์ละมุม กันครับ ก้อนผิดหล่นครับพี่น้อง นี่พี่น้องเห็นไหมครับ ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งพี่น้อง เก็บไปทีละตัวจังซี่แหล้วครับผม มันบ่หลายเนาะครับ ทุกเทื่อครับมันออกหลายๆนะบ่พี่น้องเอ้ย เป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่ครับผมพี่น้อง มันจับกัน นี่เลี้ยวหาครับ ห่างๆ ครับ โดนจังพ้อพี่น้อง จักแม่นบ่แม่น โอ้ แม่นอยู่ครับผมพี่น้อง มันยังตกล่ะ ครับผมพี่น้อง แต่งอมๆ แต่งอมๆ อยู่นี่ครับ เงียงโบ หมุนคักหมุนแน่ พ้ออีกแล้วพี่น้อง ครับผม อยู่กกจิกเลยครับผม วันนี้ครับ แมงจีนูนครับผมพี่น้องครับ แมงจีนูน แมงจีนูน กกจิก คือกกจิกครับผมพี่น้อง เก็บ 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 เก็บครับผม หล่นเหรอพี่น้อง หล่นแล้ว อ๋อ มันได้หล่น คันได้หล่นลงหายากอีหลีพี่น้อง บ่เห็นเลยครับผม อยู่ไสเด้อบาดเนาะ บ่เห็นครับ หมดสิทธิ์เลยพี่น้องเลย จับก็บ่จับเนาะครับผมพี่น้องครับ เพราะอยากให้พี่น้องเห็นนำนี่แหละครับผม บ่ได้จ้อยพี่น้อง จักไปไสบุนี่ ตกลงนี่ โอ้ย ตายละ บ่เห็นอีหลีครับผมพี่น้อง ป่ารกมาก แถวนี้คันจีนูนออกนี่หลายอยู่ดีนะครับผม แถวนี้ นี่แหละนะ ดูข้างบนนี่ก่อนครับ โบไปไว้เถอะโบ ถ่ายมือด้วยตัวนี้ เบิ่งครับผม หาแมงจี่นูน แมงจี่นูนกินครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอีกครับผมพี่น้อง โอ้ พี่เด้อครับ เห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้องเอ๋ย ครับผม เบิ่ง เบิ่งครับผม สองตัว สองตัวครับ พี่น้อง สองตัวเลยครับผม ตัวแรกครับ ตัวแรก ตัวสอง โอ้โห เหี่ยอีกซะเนาะ สองตัวครับ โอ้ นี่ครับตัวหนึ่ง นี่พี่น้องครับ น้องเห็นไหมครับผม ตัวที่สาม อีกตัวหนึ่งครับผมพี่น้อง ตัวที่สี่ครับ โอ้ เหี่ย เหี่ย สี่ตัวแล้วครับ ใกล้ๆ กันเลยครับผมพี่น้อง นี่ครับกำลังป่งใบครับผมพี่น้อง คันป่งหลายๆ นี่ โอ้ หลายครับเนี่ย อุ้มนิดหน่อยส่ำนี้ก็ได้เป็น 10 ครับ ถ้าเกิดว่าใบจิกมันป่งครับผมพี่น้อง ที่นี่สี่ตัว โบมันแล่นออกไปแล้ว เบิ่งนำกันอีกครับผมพี่น้อง ได้เห็นอีกแล้วครับผมพี่น้องครับ อ๋อ พี่ครับ โอ้ ได้อีกแล้วครับ นี่พี่น้อง ตัวที่ห้า ตัวที่ห้าครับ พี่ครับพี่ มีอีกแล้วครับ ไอ้ เดี๋ยว เอากินกัน ตัวที่หก ตัวที่หกครับผมพี่น้อง นี่ตัวแมงจีนูนครับ ตัวที่หกครับ ซึบ หกตัวแล้วครับผม หกตัวแล้ว ยังเบิ่งอีกครับผมพี่น้อง ท่านจาก 10 ตัว เดี๋ยวเบิ่งหม่องนี้ก็มีต้นปอตองไห้อยู่นี่ เดี๋ยวเด้อ นี่เด็กตัวนึง จักตัวแล้วนี่ หก หกตัว ตัวที่ 7 ครับผมพี่น้อง นี่ตัวที่ 7 ครับ ชบ 7 ตัวแล้วครับผม ก็จะได้พอ 10 แล้วครับผมพี่น้อง นี่ครับ เจ็ดตัว เจ็ดตัว เจ็ดตัวครับ มึงอีกก่อนครับผมพี่น้องครับ สิบ่ได้จาก 10 ตัวบ่ครับพี่น้อง โอ้ ผลครับอีกตัวหนึ่ง เอาไปเอาก่อนครับ มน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 พี่น้องมน ใช่ล่ะ ดีครับผม ไต่งอมๆ อยู่นี่ครับ ที่ 8 ตัวที่ 8 แปดตัว แปดตัวแล้วครับผม โอ้ ตัวที่ 9 ครับผม ตัวที่ 9 พี่น้อง ตัวที่ 9 ครับ นี่พี่น้องเห็นไหมครับ ตัวที่ 9 แล้ว อึ๊บ เก้าตัวแล้วครับผม ก็จะได้ 10 ตัวแล้วครับ เก้าตัวแล้วครับผม โอ้ นี่ครับตัวหนึ่ง ตัวที่ 10 ครับผมพี่น้อง โอ้ ครบแล้วครับ ครบเป้าแล้วครับผม 10 ตัว ก่อนออกเมือครับผมพี่น้อง ตุ๊บ นี่ 10 ตัว 10 ตัวพอดีครับ 10 ตัวแล้วพี่น้องเอ้ย มาพ้ออยู่นี่พอดีครับผมพี่น้อง ก่อนสิออกเมือครับ 10 ตัวแล้วพี่น้องผม เดี๋ยวนะครับผมพี่น้อง ได้ 10 ตัวแล้วครับผมพี่น้อง ก็ยังออกเมือแล้วครับ เพราะว่าดินมันยืนหาอยู่ทางนั้นครับ 10 ตัว ได้ 10 ตัว 10 ตัวพอดีพี่น้อง จะขึ้นเมือแล้วพี่น้องผม จึ๊บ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  ฮอดทางแล้วครับ คุณมอมโบ 10 ตัว
ก็ใส่เลย
พี่น้อง 10 ตัวอีหลีครับ
กินกรอบ แต่ว่าตัวแตกต่างกับฝั่งพุ่นเนาะ
กินกรอบ ผมจะออกเมือแล้วครับผมพี่น้อง สิได้อยู่ประมาณ 40 50 ตัวได้อยู่ดอกครับ บ่าวบอยครับ
ใบไม้บ่ทัน
นะครับ อันนี้อยู่นำบ่าวบอยนี่กับมือนี่ก็ 10 ตัวครับ อยู่ในนี่ก็ประมาณ 30 กว่าตัว 40 ตัวได้ครับ ได้ประมาณ 40 50 นี่แหละครับผม ในมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผมพี่น้องครับ ขอพี่น้องนอนหลับฝันดีครับผมพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พี่ฮอดิน พี่อีสาน
สวัสดีครับ
<laughs> ออกเมือแล้วครับผม